สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Bleach Soul Resonance นะครับ วันนี้ผมจะมาย่อยตาประทับของโทชิโร่ อันนี้กันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าโทชิโร่ผม เน้นโจมตีปกติเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ก็จะใช้อันนี้อยู่แล้วนะ การ์ดนี้เนี่ยดึงประสิทธิภาพได้ดีกว่าอันนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะย่อยของโทชิโร่นะครับ ไปอัพของเคมปาจิเลยนะครับ ซึ่ง ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็จะไปอัพให้เคมปาจิเลยนะครับ คือ เฮ้ยมี 3 ขาดอีก 3 อันจะอัพได้อีก 1 หาดูก่อนซิจะย่อยของใครได้บ้าง ไม่มีแล้วอ่ะ ถ้าจะไปย่อยก็ย่อยของอิจิโกะนะ ซึ่ง จะย่อยก็ได้นะของอิจิโกะเนี่ย ถ้าย่อยของอิจิโกะเพราะว่าตอนนี้อิจิโกะผมไม่ได้ใช้แล้ว จะย่อยก็ได้นะ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ถ้าย่อยของอิจิโกะก็จะได้มาอีก 4 ก้อนนะครับ ก็จะอัพของเคมปาจิได้ขั้นต่อไปเลยนะ โอเค ไม่เป็นไรแต่เอาอันนี้ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ตรงนี้นะครับ มาที่ ศึกตรงนี้ อยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้ ตอนนี้อันดับผมอยู่ที่อันดับที่2นะครับ แต้มประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนทีมอันนี้นะครับ นี่ เปลี่ยน reset เลย เราจะมาดูกันครับว่า เคมปาจิจะทำ damage ได้มากกว่า อิจิโกะหรือเปล่า เฮ้ย อย่าเพิ่งกด ไม่ใช่ ออกก่อน อ่ะ แล้วก็น้องยาจิรุไป แล้วก็ในส่วนของอันนี้ผมจะเรียกเป็นอันนี้นะครับ skill สนามรบสร้าง damage เพิ่มขึ้น แล้วก็อันนี้ skill สนามรบสร้าง damage อ้าว skill สนามรบไป2เลยนะครับ ในส่วนของเคมปาจิแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้แล้วกัน damage คีเหรอ น่าสนใจนะ damage คีเดี๋ยวเอาไว้ก่อน damage คียังไม่นี่ เอา ตัวละครสร้าง damage ทั้งหมดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เอาตัวละครสร้าง damage สายฟาดฟันเพิ่มขึ้น ในส่วนของน้องยาจิรุนะครับ น้องยาจิรุจะเอาอันนี้ หลังจากอันนี้ ตัวละครทุกตัวจะสร้าง damage สายฟาดฟันเพิ่มขึ้น แล้วก็เอาลดทอนค่าแรงดันวิญญาณ อยู่ไหน เอ้ย เอาอัตราช้าถ้าไม่ตายนะ เอาอัตราช้าถ้าไม่ตายเพิ่มสำหรับยาจิรุ อ่ะ อันนี้ แล้วก็เบียคุยะ ผมจะเอาลดทอนแรงดันวิญญาณดีกว่า โอเค แล้วก็อันนี้ใส่เป็นของสแลชไปนะครับ แต่ว่าไปผมว่าเปลี่ยนเอา skill ถ้าไม่ตายแรงขึ้นดีกว่านะ แทน damage สายฟาดฟัน โอเค ติดตั้งไปเลย มา เรามาดูกันนะครับว่าเคมปาจิจะทำ damage ได้มากกว่าอิจิโกะหรือเปล่าที่ทำไว้ได้ 1.8M นะครับ โอเค ปัดป้อง ปัดป้องทีนี้ก็โจมตีแยกย่อยไปเลยครับ โอเค ไปครับ แล้วก็ ulti เบียคุยะไปเลย รอปัดป้องนิดนึงครับ แล้วก็สลับไปที่เคนจังเลย แล้วก็ ulti ยัดหน้าไปเลยครับ จังหวะนี้แรงดันวิญญาณสลายพอดี โอเค เก็บ4ล้านนะครับ ฮิตแรก ไปแล้วก็สลับไปก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆครับ สับไปอีก ช่วงกอบโกยครับ จังหวะนี้ พอใกล้จะหมดแล้วก็สับปิดท้ายไปเลยครับ จะเข้าเท่าไหร่ แรงมาก แรงสุดๆ ไปครับ แล้วก็นี่ไป แล้วก็สลับไปที่น้องยาจิรุ แล้วก็สลับไปที่เคมปาจิ แล้วก็โจมตีแยกย่อยไปครับ ไป แล้วก็สลับไปที่เบียคุยะต่อ แล้วก็รอปัดป้องครับ มา ไป อันติเราจะวนมาอีกแล้วครับ แล้วก็อันติเบียคุยะไปเลย หลังจากอันติเบียคุยะเสร็จก็ไปหาน้องยาจิรุนะครับ ไปหาน้องยาจิรุแล้วก็อันติเค็มจังไปเลยนะครับ เอ้ยรอบนี้ไม่ติดคีย์หรือเปล่า ทำไมเข้าแค่นั้นนะ ไม่เป็นไร รอปัดป้องครับ แรงดันวิญญาณน่าจะสลายอีกแล้ว ไป สับไปครับ ช่วงกอบโกยจังหวะนี้ โอเค บัฟเบียคุยะก็จะหมดแล้ว เราต้องกดใช้เลยนะ โอเค เหมือนเดิม 16M ไป ไปครับ โจมตีแยกย่อยไป เอา skill สนามของเบียคุยะไปก่อน เราปัดป้องครับ มากระแทกไป โจมตีแยกย่อยไปอีกครับ ไป โอเค ตามด้วย ulti เบียคุยะไปเลย หลังจากนั้นก็สลับไปที่เคมปาจินะครับ รอปัดป้องครับ มันช้า slow motion อะไรเนี่ย ไม่เสียดายมากนะ ไม่ทันหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรนะ แต่ ulti เบียคุยะน่าจะหมดนะครับ จังหวะนี้ ไม่เป็นไร หมดไปก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ โอเค แล้วก็สับไปเลยนะครับ น่าจะ drop ลงนิดนึงนะ รอบนี้ เห็นไหม เพราะว่าอาณาเขต ulti ของเบียคุยะมันหมดพอดีครับ ไป โจมตีแยกย่อยไปครับ โอเค แล้วก็ ulti เบียคุยะเสริมไปอีก ก็จะหมดแล้ว10วิสุดท้ายแล้วนะครับ ไปหมด โอเคนะครับ ก็ถือว่าทำได้มากกว่าอิจิโกะขึ้นมา 300,000 เลยนะครับ เนี่ยก็ถือว่าแรงกว่าอิจิโกะนั่นแหละครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกลไกนะครับ อีก2ทีมที่ผมเลือกไว้นะครับ แล้วก็ผมใช้ทีมไหนนะ ตอนนี้คะแนนโดยรวมก็พอใจแล้วนะครับ 2 ล้านทุกด่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิมจอของไอตัวนี้มันชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ คะแนนรวมก็ 7 ล้านนะครับ ตัวละครทีมแรกที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นไอเซน C2 โทชิโร่ C2 นะครับ แล้วก็ในส่วนของกลไกผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับสำหรับกลไกของตัวละครฮินาโมริโมโมะนะครับ ผมก็จะเลือกเอาอัตราชาร์จถ้าไม่ตาย 60% แล้วก็ลดทอนแรงดันวิญญาณ 60% ส่วนไอเซนก็ skill สนาม damage เพิ่มขึ้น 90% แล้วก็อันนี้ทับซ้อนสูงสุดได้ 5 ชั้นนะครับ ในส่วนของโทชิโร่ก็จะเอา damage ทั้งหมดเพิ่มขึ้น 35 แล้วก็โจมตีปกติสร้าง damage เพิ่มขึ้น 120% นะครับตามที่ผมได้บอกไปนะครับ เพราะว่าตัวละครโทชิโร่เนี่ยเน้นที่การโจมตีปกติอยู่แล้วนะครับ แรงกว่า ulti นะครับ ผมก็เลยกล้าย่อยทิ้งเลยนะครับ การ์ดขั้น 5 แล้วก็ต่อไปนะครับไอทีมนี้ผมเลือกให้ดูไปต้นคลิปแล้วเนาะ ต่อไปทีมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นงิน C0 โทเซน C0 นะครับ ในส่วนของกลไก โทเซนก็ skill สนามรบเหมือนไอเซนเลยนะครับ ทั้ง2อย่างนะ ในส่วนของอุราฮาระก็จะเอาลดทอนแรงดันวิญญาณ 60% แล้วก็โจมตีแยกย่อย สร้าง damage เพิ่มขึ้น 90% นะครับ ในส่วนของงิน เอาพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 35% แล้วก็ skill ต่อสู้สร้าง damage เพิ่มขึ้น 120% นะครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของงินนะครับ แล้วก็กลไกทีมอันนี้อย่าลืมปลดด้วยนะครับ ในส่วนของทีมงินเนี่ยผมก็จะใช้อันนี้นะครับของสายทะลวงนะ สายฟาดฟันก็ใช้ของสายฟาดฟันนะครับ แต่ทีมแรกที่ผมใช้ตัวละครสายวิญญาณเนี่ย ก็อดใช้กลไกอันนี้ไปนะ กลไกของสายต่อยเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ทีมแรกไอเซน C2 โทชิโร่ C2 2 ล้าน2เอ้ยทีมนี้ทำ damage ได้สูงสุดซะงั้นอ่ะ ทั้งที่เพราะว่ามี buff อุราฮาระด้วยแหละครับเห็นไหม ทีมไหนมี buff อุราฮาระเนี่ยคือแบบทำคะแนนได้สูงมากนะครับสูงลิบเลย นี่แต่ทุกทีมของผมก็สมดุลแล้วนะครับเนี่ย ทำ damage ได้2ล้านแล้วก็ leaderboard 7ล้านเลยนะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็มาย่อยตาประทับการ์ดคอของโทชิโร่ขั้น5โชว์ไปเลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมก่อนจะไปผมเปิดอะไรให้ดูนิดนึง ตรงไหน นี่เขียนอะไรไหมครับ 60% บ้าไปแล้วจริงๆนะคือโคตรบ้าเลย 60% ผมสุ่มแบบ ออกแต่ตัวไหนไม่รู้อ่ะเนี่ยคือมัน 60% ถ้ารอบต่อไปเนี่ย 75% เนี่ยถ้ารอบต่อไปมันยังไม่ได้อะผมว่าเกมมันแกล้งหมดแล้วจนผมได้ ทนไม่ไหวต้องเติมเอาเลยอ่ะ นั่นแหละครับนะโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับไว้เราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม